ดูอันเนี้ย
ดีๆเดี๋ยวไปลง YouTube อีก
ปลาร้าก็สลายนี่ไปด้วยกันแล้วขายเฮงๆรวยๆด้วยกันทั้งคู่
สงกรานต์
เยอะพอแล้วมันเยอะ
เอาเฮียชัย เอารวยๆเฮงๆเอาไปที่ไหนก็
มา
แหมฝันว่าสองคนก็เฮียชัยไปเปิดร้านที่ไหนก็ไม่รู้
เฮีย เอา
เอา YouTube มาเลยเอาว่าไปดังๆหน่อย
โชคดีโชคดีมีชัยหายเจ็บหายป่วยนะเอาลุงดูบ้าง
อ้าวปลา ร้ากับไอ้สลายนี่ไปด้วยกันคู่กันขอให้รวยๆเฮงๆเอาโชคดีโชคดี
มาเดี๋ยววานถ่ายรูปให้ผมหน่อย เอามาอยู่ตรงกลางผมอยู่ตรงกลาง ใส่เสื้อสงกรานต์
พยาน
อันนี้รีโมท
เราก็สงกรานต์
เฮียปอไม่ใช่ปอประตูน้ำนะ ปอ
ขอรีโมทขอรีโมท
ของผม ปอรีโมท
ขอรีโมท
โอเคเรียบร้อยลง
ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ขายดีขายดีขายดี
อันนี้สงกรานต์ปี
สงกรานต์ปี
57
57ครับปีนี้
ที่ตลาดนัดนินจา
ที่ตลาดนัดนินจาครับพ่อค้าแม่ขายก็มากันเยอะแยะเลยนะครับแต่ทุกๆศุกร์อ่ะจะเป็นประจำมาได้เลยนะฮะ
เอาเห็นตาดอนด้วยนะตาดอนว่าอะไรไปสงกรานต์แล้ว
นี่ตะดอนนะตะดอน
โชคดีครับตลาดนัด
สงกรานต์แล้ว
ตะดอนจมูกแบนฮะจมูกแบน
นินจา เรามาตลาดนัดนินจาชลบุรี
ครับผม
ใกล้ๆอบจ.
จะมาพบตัวจริงฮะนี่ตะดอนตัวจริงนะไม่ใช่เอาลิงมาปลอมนะฮะ
ดูตัวจริงครับไม่ใช่เอาลิงมาปลอม
โอ้
สงกรานต์ให้พร แฟนๆว่าไงมั่งเอา
ก็สงกรานต์ปีนี้ขอให้ พี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่มีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยทำกิจการเขาเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป หลายๆปีต่อไปข้างหน้านี้จะโชคดีในประเทศไทยของเราทุกคนเลย
ตาดอน
ปีนี้ขอให้ข้าวของถูกก็แล้วกันกินของถูกปลาร้าทรงเครื่องก็ถูกแล้วสลายก็ถูก
น้ำมันก็ถูก
น้ำมันโอ้โหยังไม่ถูกยังไม่
แก๊สก็ถูก
ยัง
เดี๋ยวถูกแล้วถูก
ไม่ลง ถูก
จริงๆไม่เชื่อลองดูถูกแล้วไม่ถูก แม่
ของตาดูก็อย่าลืมอุดหนุน
อย่าลืมอุดหนุนสลายทะเลฟู
สลาย
สลายทะเลฟูดูดอกกระโดนอย่าลืมอุดหนุนกันนะครับพี่น้องที่เปิด
อ่า อ่า
เนี่ยเปิดเน็ตดูเนี่ย
จ้า
อย่าลืมนะไปที่ไหนก็เจอพบก็ได้เลยได้เลย
จ้าจ้า
แล้วก็ไม่แพงด้วยทานเป็นประโยชน์นะเป็นแคลเซียมสูงบำรุง
จ้า
กระดูกบำรุงสมอง
จ้า
คนที่ความจำเสื่อม
จ้า
เล่นดัมมี่จำเลขไม่ได้เนี่ย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวตลาดนัดนินจาขอให้โชคดี
สลาย จำแม่นเลย
ครับ
วันปี
ขอบคุณมาก
ผมครับ
ใหม่
เอามาแล้วคุณพี่มา
ตอนนี้ก็ใกล้
ป๋ามานี่หน่อยนี่หน่อยโอ้10 บาทจ้ะ
วันหยุดแล้วนะฮะวันหยุดวันที่
ครับ
13 เมษายนวันปีใหม่ของคนไทยนะฮะ
ชิมหน่อยลูกชิมสาว
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ในขณะนี้ธรรมดาบอกเอ๊ะ ตาดอนที่เคยมาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วปลาร้าส่งเครื่องวันนี้ทำไมถึงมาไว
ครับผม
วันนี้ก็จะมาอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคนไทย เอาถ่ายด้วยถ่ายด้วย
อ้าว
เอาป๋าดูเอาป๋าดู
สลายสลาย
มา
เอาสลายลุงดู๋ดอกกระโดนนะฮะเอามาคู่กับปลาร้าลุงดอน
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ดอนปลาร้าทรงเครื่อง เดินไปเดินมานี่เกิดเป็นลม ตามืดตาลายเรามียาดมของอุ้มดอนด้วยนะฮะนี่ ทำออกมาใหม่และสูตรพิเศษ เป็นยาดมนะฮะยาดมแบบว่าแก้ลมแก้ ทุกสิ่งทุกอย่างแก้คลื่นเสียนอาเจียนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคล้ายๆจะเป็นลมหน้ามืด มาเลยครับสูตรดมด้วยสมุนไพรรสพิเศษรสใหม่ วันนี้ปลาร้าลุงดอนดอนปลาร้าทรงเครื่อง
ฉลาดไหม
วันนี้มาที่ตลาดนัดนินจาวันนี้ก็ปฐมฤกษ์ กะว่าวันนี้จะมาตะวันๆนะครับมาแต่วัน
นี่
วันนี้วันที่สุดแล้วลุงดูมาก่อนนะลุงดูมาถึงนี่5 โมง
สู้ลุงดูไม่ได้ลุงดูมาก่อน
แต่ลุงดอนนี่มาถึงนี่5:15 น.เอาปลาร้าลุงดอนก็